คุณศักดาปารมครับผู้จัดการขายเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับบริษัทเทอราโกเฟอร์ติไลเซอร์จำกัดครับผม ก็วันนี้มาด้วยตัวเองเลยนะครับ ที่จะมามอบ รางวัลใหญ่ครับจับรางวัลหาผู้โชคดีได้เลยครับ
ต้องล้วงลึกๆนะฮะ
มาแล้วครับ ผู้โชคดีครับ ได้รับรางวัลนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ มูลค่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับได้แก่คุณ สว่างเรืองคำครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอเล็กซ์ครับจากบริษัทสุริยะการเกษตรนะครับวันนี้เราก็ร่วมกับบริษัท เทอราโกเฟอร์ติไลเซอร์จำกัดนะครับหรือปุ๋ยตามงกุฎ
มงกุฎครับ
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ดนะครับก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นนะครับนั่นก็คือสุริยะการเกษตรแฟร์ครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรถจักรยานยนต์นะครับ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ มูลค่า สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับมามอบให้กับพี่ผม
สว่างเรืองคำครับ
สว่างเรืองคำนะครับ
ครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากปุ๋ยตามงกุฎก็เราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ขอให้พี่พูดถึงความรู้สึกนิดนิดนึงครับว่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ ขอบคุณบริษัทแล้วก็บริษัทสุริยะด้วยครับ ที่มอบโชคให้ครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ฝากตัวแทนจาก ปุ๋ยตามงกุฎด้วยครับ
ครับก็ทางบริษัทปุ๋ยมงกุฎเองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยตามงกุฎนะครับก็ มีแคมเปญดีๆอย่างนี้นะครับต่อๆไปนะครับผม
ได้ครับเอ
ครับผม